เรากำลังหลงกันกับแผนที่นะครับผม
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยไปเว้ยทีหลังไม่ให้แล้วนิสัยไม่ดี
สวัสดี
สวัสดีครับนี้เราก็พบกันกับช่อง Ultimate Adventure อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเป้และ
เบลค่ะ
เบนซ์ครับ
ครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ป่าแอฟริกาเฮ้ยไม่ใช่เราจะพาทุกคนมาที่ ซาฟารีเวิลด์นะครับผมวันนี้ผมกับน้องเบลก็เป็นธีมสัตว์ป่าน้องเบลจะเป็นอะไร
เป็นเสือค่ะ
ผมจะเป็นสิงห์นะครับส่วนเบนซ์เป็นเฮ้ยธีมอะไรเนี่ยเขาธีมสัตว์กันเนี่ยธีมอะไร
ของผมไม่ใช่ธีมของผมเตรียม
เตรียมอะไร
เตรียมเข้าคุก
เตรียมเข้าคุกก็สมควรอยู่แหละหมวกไม่น่าเข้าคุกเลยเนี่ยหมวกน่าเข้าโรงเรียนอนุบาลหมีน้อยนะเราก็มาดรีมเวิลด์กันเอ้ย
จับ
ซาฟารีเวิลด์เราก็พาทุกคนมาที่ซาฟารีเวิลด์นะครับเดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศข้างในงานซาฟารีเวิลด์กันเลยพบกับคลิปนี้ซาฟารีเวิลด์ 2022 ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ข้างในของซาฟารีเวิลด์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้ามาดูบรรยากาศของซาฟารีเวิลด์แล้วก็เที่ยวชมสัตว์ต่างๆกันนะครับผม เบน
ว่าไง
ว่าจะอ่านถูกนะ เนี่ยอ่านถูกนะเอาดีๆเลยนะ
เดี๋ยวจัดให้ดีๆ
อ่านว่าอะไร
Adventure
เยี่ยม
สุดยอดปะล่ะ
ยอด
กูเอกอังกฤษ
ไปกันต่อ
พอตอนแรกเราเดินมาเนี่ยเรามาดูนกใช่ไหมเนี่ยนกอยู่นี่ เราเดินข้ามมาเสร็จแล้วก็ข้ามสะพานนี่มา
กำลังหา จุด ปลายทางที่เราต้องไป
ก็สะพานนี้ก็ต้องไปทางนี้
ทางไหน
ถ้าหลงก็โทษน้องเบลอะคนถือแผนที่
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะ
เราอยู่ตรง food court
Food court อันนี้เป็น aviary ไหนอะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นภัตตาคาร
เรากำลังหลงกันกับแผนที่นะครับผม
Swan feeding เราก็ให้อาหารตรงแถวนี้ได้เพราะเราเห็นมันว่ายอยู่
ทุกคนกำลังยืนดูป้าย
มีปลาช่อนด้วย
อยากไปที่ไหน
อยากไปปลาช่อนจะเอาไปทำปลาช่อนแป๊ะพระ
สีเขียวปะ40ใช่ไหม
ใช่ครับ ขอบคุณครับรับพอดีนะ
เราซื้อพัดเพราะเราร้อนค่ะ ไม่น่าจะถ่ายทันนะ
ทำไมมันลิงทำอะไร
ลิงล้วงไข่
จัดโอเคตอนนี้เราจะไปที่ไหนกันดี
ไปศาลาเลี้ยงยีราฟค่ะ
ศาลาเลี้ยงยีราฟนะครับผมโอเคไปกันต่อเลย
ยีสจุ๊บ ก่อนหน่อยลูกก่อนหน่อย hug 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 จุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บ เท้าเอวจับมือ shake hand คุณแกน้องยิ้มหวาน กอดคอ จุ๊บ จุ๊บแก เอวเอวเท้าเอวนักเลงด้วยนักเลงด้วย นักเลงด้วย สวัสดีค่ะ น้อง สวัสดีค่ะ ก้มด้วยสวัสดีค่ะคุณแก ยิ้ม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 ดึงหูด้วยดึงหูหูดึงหู ดึงหู ดึง คุณแก
หลังจากเมื่อกี้ที่เราโดนลิงลวนลามไปนะครับเราก็จะพาทุกคนมาดูนกโซนของกรงนกต่อนะครับ นกอีก่อยนะครับนกอีก่อยอ้าวปากติดเอ้า ก่อย เราก็จะพาไปเดินดูนกอันนี้น่าจะเป็นไม่รู้นกอะไรนกแก้วหรือเปล่าตามมาดูครับ
จะมีเจ้าหน้าที่
มันคือ นก blue and gold macaw นะคะ ก็จะแบบเป็นสีทองสีฟ้า
พูดอะไรหน่อยนะครับ
อย่าใช้กูไปถ่ายรูปเพราะกูใช้กล้องไม่เป็น
ไปกันต่อ
เป็นหัวหน้าทัวร์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถ้ำเสือค่ะ เราจะไปดูเสือกันแบบอย่างใกล้ชิด ก้มด้วยนะคะ ก้มด้วย
กลมต้องกลม
โอ้โห อย่างยาวอ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหน
อยู่ในถ้ำเสือแล้วค่ะรอบข้างก็จะมีเสือลายล้อมเรา นู่นอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง
นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง
โอ้ตัวใหญ่มาก
และในนี้ก็เหม็นอับมากด้วย
เรา ออกไปจากในนี้กันเถอะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนโชอูรังอูตังนะครับผมก็ต้องเดินถือกล้องเองอย่างเหน็ดเหนื่อยตอนนี้เราก็เดินไปหายีราฟแต่ว่าไม่เจอสักทีเนื่องจากเราหลงนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วที่
ศาลาเลี้ยงยีราฟค่ะ
โอเคครับเราก็ถึงกันแล้วที่ศาลาเลี้ยงยีราฟนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างในกันแล้วนะครับผมตามมาเลย มาแล้ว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  ให้ดีให้ดี
แป๊บนึงเจ้ ใจเย็นนะน้อง น้องดึงไว้
ถือถังให้น้องเบนซ์ถือถังให้น้องเลย
ตัวไหนยังไม่ได้กิน
กินกินกิน โอ้ย
ตัวนี้น้ำลายแบบเยอะ
โอ้ย
นี่ อ้าวหัก นี่เราก็จะมาป้อนอาหารยีราฟกันเฮ้ยเย้ย น้ำลาย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยเว้ยเฮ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 ้ยปล่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยอย่าเอาถังไปปล่อยอย่าเอาถังไปเดี๋ยวกูให้เฮ้ยเดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อย โอ้โห โอ้ไม่ให้กินแล้วไม่ให้กินแล้ว
น้องตะกะมากเลย
โอ้ยน้ำลายยืด มันแข็งอ่ะ เอา เอาไปเลย เอาให้หมดเลย ทีหลังไม่ให้แล้วนิสัยไม่ดีไม่น่ารักเอาซะเลยนะนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บ้างตัวนี้บ้าง ให้ตัวนี้บ้าง โอเคครับหลังจากที่ให้อาหารยีราฟกันแล้วนะครับผมก็จะตั้งกล้องถ่ายนะครับถ่ายบรรยากาศของสัตว์ในซาฟารีเวิลด์ถ่ายยีราฟถ่ายนกนะครับผมเดี๋ยวไป รับชมผลงานการถ่ายภาพของเราเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้องของเขาเรียกอะไร
วัวทะเลค่ะหรือว่าแมนาที
ก็ ดูทางนี้ได้เลย อุ๋ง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 ปะเนี่ยอุ๋ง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  เบนซ์ กลัวว่าจระเข้อะ
เดี๋ยวโดดลงไปซัดให้ดูเอาวะ
โอ้เอาสักทีดิเห็นทริประยองทริประยองบอกว่าโดดหนีพอซาฟารีบอกว่าเดี๋ยวโดดลงไปซัด
ไอ้เบนเจอจระเข้ทำไงวะ
โดดดิ
โดดไปสู้กับมัน
โดดหนี
โอ้ย
นี่มึงเห็นไหมกูมีอะไร
มีอะไร
นี่ไงโอ้โห
นี่มันขาตั้งกล้อง
เดี๋ยวกูทุบหัวแบะเลย
อย่าของกู และนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างครับที่เราพลาดไม่ได้เลยถ้าเรามาซาฟารีเวิลด์นะครับนั่นก็คือ ไอศครีมม้าลายนะครับผม เบลลองชิมนี่เป็นไง
อืม
เป็นไง
ไอ้สีดำๆเนี่ยจะเป็นช็อกโกแลตแล้วสีขาวก็จะเป็นวานิลาแล้วมันก็ไม่หวานมากแล้วก็ไม่ขมมาก
วานิลาหรือว่านม
วานิลานี่ เราจะกินม้าลาย เป็นหมา
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับเนื่องจากเป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วซาฟารีเวิลด์เนี่ยจะปิดในเวลา 5 โมงเย็นนะครับวันนี้เราอาจจะไม่ได้ชมอะไรมากมายนักเพราะว่าเราจะเน้นไปทางถ่ายภาพสัตว์กันมากกว่านะครับโอเคครับก่อนจากกันไปครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ultimate Adventure ทำคลิปต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่กับช่อง Ultimate Adventure